วันนี้พามาชมครับทุกคน ธรรมชาตินาข้าวที่สดสวย แล้วก็เป็นสีเขียวแบบเป็นสีเขียวที่มองแล้วเย็นตาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นบรรยากาศของธรรมชาติ ไปพามาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เห็นถึงความ เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ก็ยังไม่คุยเรื่องธรรมนะครับวันนี้มาที่เดิมนะครับเป็นกลุ่มภูเขานางพันธุรัตน์นางพันธุรัตน์นะครับที่เป็นการประพันธ์ ของพระพุทธเลิศลานภาลัยเป็นกลุ่มภูเขานะครับในหุบเขานี้ ข้างในก็จะมีที่เขาบอกกัน มีอุทยานเป็นวนอุทยานแห่งชาติของ ประเทศไทยเรานะครับอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี นี่ครับส่วนข้างหน้าก็จะเป็นเขาตะจีน เขาตะจีนที่ที่ลุงพลเคยไปเนี่ยมันก็จะเป็นสำนักสงฆ์อยู่ข้างหน้าก็มี ถ้ำนะครับมีถ้ำ มีถ้ำอยู่ข้างในแล้วก็มีพระที่เขาไปสร้างไว้ เส้นนี้จะเป็นเส้นทางไป เขาเรียกว่าหมู่บ้านบ้านดอนไปทะลุอำเภอ เออตำบลนายางนะครับไปวัดนายางไปได้ครับแล้วก็จะไปออกถนนเพชรเกษม แล้วก็จะเป็นเส้นทางชลประทาน ก็เป็นเส้นทางในอำเภอชะอำนะครับที่มีธรรมชาติแบบสดชื่น กับบรรยากาศนี่แหละครับเนี่ยเป็นคลองชลประทานของ เพื่อการเกษตรของ ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านโคกเศรษฐีแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องเขาก็ทำพวกเกี่ยวกับพวกเกษตรกรรมก็คือทำนานะครับ เลี้ยงเป็ด บางทีก็มีเป็ดเป็นพันตัว วันนี้ลุงพลพามาชมธรรมชาติ ก็เป็น นานๆจะได้เห็นต้นข้าวนะครับ สดสวย แล้วก็เขียวชอุ่มนี่นะครับ ดูความงามของต้นข้าว บรรยากาศของธรรมชาติที่ยังมีอยู่ในชะอำนะครับไม่ใช่ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่ใช่ห่างจากถนนเพชรเกษมเพราะลุงพลมาบ่อยเพราะว่าเข้ามาจากถนนเพชรเกษมก็ห่างกันประมาณ อยู่ในระดับประมาณ จากที่ลุงพลยืนนะครับถนนที่มีเสาไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าที่ตาม ภาพนะครับ เลี้ยวขวาไปเนี่ยออกจากตรงนี้ไปนะครับไปถึงสามแยกก็เลี้ยวขวาไปเนี่ยก็จะไปออกถนนเพชรเกษม ระยะทางจากตรงปากทางนี้ไปถึงเพชรเกษมก็ประมาณ ห้ากิโล ไม่เกินจากห้ากิโล นี่ก็คือความเป็นจริงนะครับเนี่ยที่รถวิ่งไปเนี่ยครับ ก็จะไปเส้นทาง ถนนเพชรเกษม แล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจากสามแยกที่เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็จะไปชายทะเลจากนี่ไปชายทะเลก็ประมาณห้ากิโลเหมือนกัน ก็ไม่เกินจากห้ากิโลก็จะไปถึงทะเลที่บางเกตนะครับจะไปชนกับสามแยกบางเกต ก็จะไปออก เลี้ยวซ้ายไปอีกทางก็จะไปออกพระรามพระรามสองได้ นี่ก็คืออำเภอชะอำนะครับเป็นวนอุทยานของเขานางพันธุรัตน์เนี่ยที่ลุงพลพามาชม กลุ่มหุบเขานางพันธุรัตน์ นี่นะครับ แล้วก็ที่จอดจอดชมแล้วก็จอดดูบรรยากาศของท้องนาเพราะมันเย็นตาวันนี้เลยเลยมา ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เนี่ยครับเส้นทางที่เขาไปพวกส่วนมากจะเป็นพวก บิ๊กไบค์นะครับวิ่งแล้วถนนก็ลาดยาง นี่แหละครับประเทศไทย ถนนลาดยางอย่างดีนะครับอยู่ในท้องนาติดกับท้องนาคนทำมาหากินเรื่องเกี่ยวกับเกษตรนี่ พูดง่ายๆนะครับ เป็นการสัญจรมาก่อนนี่มันไม่มีถนนลาดยางแบบนี้ก็จะเป็นถนนลูกรังตอนที่ลุงพลมาใหม่ๆก็ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ เนี่ยวันนี้ลุงพลแล้วเส้นถนนเส้นนี้ก็เด็กวัยรุ่นเนี่ยบางทีก็ก็มาบิดมอเตอร์ไซค์วัดความเร็วกันนานๆจะมาสักครั้ง แต่วันนี้ลุงพลพามาที่ เนี่ยครับเส้นนี้ก็จะจากนี่ไปถึงตำบลนายางก็ประมาณ อยู่ระดับประมาณเจ็ดกิโลนะครับ เป็นเส้นทางที่บรรยากาศสดชื่นเป็นธรรมชาติ เกิดมาทั้งชีวิตก็ปีนี้อายุ ใกล้เลขเจ็ดแล้วเหลือก็อีกไม่กี่ปี ก็ไม่รู้จะอยู่ถึงไหมแต่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ถือว่า บุญบารมีเราก็ยังมี วันนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับเป็นวันอังคารที่สิบหก วันรวยหวยออกนะครับไม่รู้รวยหรือจนเก่งกว้างไปเรื่องเป็นความหวังลมๆแรงๆของคนที่ ยังอยากจะมีอยากจะได้อยู่บางคนก็เฉยๆนะ ปัจจุบันนี้เข้าส่วนมากจะเข้าไปในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก วันนี้เลยพามาชมนะครับกับบรรยากาศท้องนา เนื้อที่ก็หลายร้อยไร่ นี่นะครับบรรยากาศที่ก็ยังทำ ฝั่งอันนี้ก็ยังยังเพิ่งจะเริ่มดำนาเริ่มกำลัง เอาน้ำออกน้ำลงนะครับแล้วฝนก็เริ่มจะตก เป็นระลอกระลอก พอดีช่วงบ่ายนี้ พักผ่อน มาเป็นอยู่ประจำครับลุงพลมาเป็น ปีนี้ก็ปีที่ห้าแล้ว เส้นบ้านโคกเศรษฐีที่ลุงพลมาถ่ายทำ YouTube ตั้งแต่ปีหกสาม นะครับเขานางพันธุรัตน์เนี่ยแล้วก็มี เจดีย์ เขานางพันธุรัตน์นี่ก็เป็นอุทยานของหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็มี ป่าไม้ดูแลอยู่ ดูนะครับ หน้าผาเขาชะโงก เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ กลุ่ม มันไม่ใช่ยาวแค่นี้นะครับมันยาวเป็นวงฟ้างเป็นสิบโล ก็เห็นคนที่เขาเคยพา นักท่องเที่ยวครับเข้าไปตั้งแคมป์ในป่าในในหุบเขาเนี่ย ใช้เวลาถึงสี่ห้าวันนะครับแล้วก็ใช้เวลาเดินรอบเขานี่ประมาณสามวัน เนี่ยรถลุงพลเอง วันนี้ก็เป็นวันอังคารวันสุดสัปดาห์นะครับ กับบรรยากาศกับ ท้องนาที่เขียวชอุ่ม ก็เลยมาพามาให้เห็นนะครับ ธรรมชาติ กลุ่มคนอยู่กรุงเทพอยู่สมุทรปราการนี่ไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับแบบเนี้ยนานๆ จะได้ออกต่างจังหวัดแต่ทีนี้ออกต่างจังหวัดยาวแล้วครับ หลังจากพ่อแม่จากไปหมดแล้วก็ เราก็ต้องดำรงชีวิตด้วยตัวคนเดียว แล้วก็มามีครอบครัวอยู่ที่ชะอำ นี่นะครับ บรรยากาศวันนี้พามาชมบรรยากาศของท้องนาแบบเขียวชอุ่ม ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ห่างจากถนนใหญ่นะครับห่างมาประมาณห้ากิโลนี่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของภูเขาของวนอุทยานของ ธรรมชาติของเขานางพันธุรัตน์นะครับข้างในเนี่ย ข้างบนก็จะมีสำนักสงฆ์เก่าเนี่ยลองซูมให้ดูนะครับ ก็เขามาทำกันไว้ตั้งสมัยไหนก็ไม่รู้ นั่นแหละครับที่มี ที่มีอาคารอยู่ แต่ที่นี่เขาอยู่กันไม่ได้เพราะลิงมันเยอะเป็นพันๆเนี่ยนะครับ เนี่ยสำนักสงฆ์เก่า ก็ไม่มีใครอยู่นะครับ ผีดุครับบอกให้เลยเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องที่เขาอยู่ในละแวกนี้เขาบอกว่าข้างบนเนี่ย มีวิญญาณที่ สมัยก่อนนี่ เป็นเส้นทางเดินทัพของพระเจ้าตาก ก็มีประวัติอยู่นะครับ วันนี้ก็มาสักหนึ่งคลิปเพื่อพาพ่อแม่พี่น้องมาชมธรรมชาติ จากลุงพลนะครับผม